สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ คลิปนี้พาชมแปลงมะเขือเทศเนาะครับ อันนี้ตอนนี้เฮากำลังจะคลุมผ้า หรือว่ามุง กางมุ้งให้มะเขือเทศนะครับพี่น้อง กันแมลงครับ อันนี้พ่อครับกำลังมัดเชือกเพื่อจะดึงนะครับ นี่เนาะครับ ธรรมชาติติดภูติดเขานะครับ บ้านๆ นะพี่น้อง อันนี้แม่กำลังหยิบมุ้งนะครับ มุ้งบ่พอ ต่อมุ้งนะครับ หยิบยาวไกลเลยพี่น้อง นู่นแหละครับ หยิบจนสุดนะครับเนาะ นี่ก็หยิบแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดึงมุ้งพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่เชือกนะครับ เชือกดึง จั่งซั้นดึงบ่ไปแน่นะพี่น้อง เฮาจะกางมุ้งให้มะเขือเทศนะครับ กันเนาะครับเนาะ บางคนว่ากันอิหยังล่ะ กันแมลงนะครับ กันผีเสื้อ กันนก กันหยังมาเจาะพืชผักเฮานะครับ ลูกหรือว่าผลของเฮามันอาจเสียหายได้นะครับ ตอนนี้เฮากำลังดึงมุ้งเขียวนะ ก็ดึงมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็จะเสร็จแล้วครับพี่น้อง มุ้งก็จะประมาณนี้เนาะครับ นี่เนาะครับ ที่เฮาดึงมาพี่น้อง ประมาณเกือบๆ ไร่เนาะครับ กางมุ้งให้มะเขือเทศนะครับ กันพวกแมลงศัตรูพืชทั้งหลายเนาะครับ ผีเสื้อหรือว่ากันพวกแมลงเข้ามาวางไข่ในผลไม้ผลผักเฮานะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ดึงได้แล้วครับ อาชีพบ้านๆ เฮาก็ประมาณนี้นะครับ ทำผักสวนครัว ทำไร่นะพี่น้องเนาะ ปลูกถั่ว ปลูกมะเขือ ปลูกหมากแตงนะครับ มุ้งมะเขือเทศเฮาก็กางเสร็จแล้วครับ